โอ้อังกฤษน่าไปนะสกอตแลนด์อังกฤษ
ทัวร์เมื่อสักครู่นี้ถือว่าเป็นทัวร์คุณภาพจริงๆนะครับเพราะว่าพาไปดูสโมสรที่ดีที่สุดในเกาะอังกฤษ ถือว่าเป็นทัวร์เกรด
เคยเป็นสโมสรที่ดีที่สุดในของอังกฤษ
A โอ้โหเป็นอยู่คุณ อย่างน้อยแชมป์ก็ยังอยู่ในเมืองผมไม่ได้ออกจาก
แชมป์อะไร
แชมป์พรีเมียร์ลีกนะ
ยังมีหน้าพูดอีก
คิดดูว่าถ้วยไม่ได้ถูกขยับขยายออกนอกเขตเมืองเลย
เป็นผมนะผมจะไม่มีทางพูดคำนี้เลย
ผมเป็นบ่อยผมเป็นทุกวันผมจะไปไหวไง
เอาเรื่องอื่นนะเอาเรื่องสาระก็รออยู่แฟนคลับรออยู่คุณพูดแต่เรื่องฟุตบอลฟุตบอลอยู่นั่นแหละ
ไม่พอดีเห็นสกอตแลนด์อังกฤษแล้วเห็นอาหารเมื่อกี้เห็นอาหารป่ะผมเดาว่าน่าจะเป็นของ Four Seasons
เป็ดโฟร์ซีซั่น
อ๋อผมรู้จักแต่สกอตที่ดื่มนู่นบำรุงร่างกายนู่น <laughs> คนละสกอตกันเอา
พูดถึงเรื่องคนเสื้อแดงนะครับ ก็รู้สึกเห็นใจจริงๆ คือทำไมไม่ยอมรับว่ามันมีการจ้างมา
ครับ
รับเงินมาแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดก็มีส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นแต่ว่าคังคกตู่ก็ยังไม่ยอมรับนะ ทำยังไงรู้ไหมครับคุณเทพไทย
ก็ผู้ร้ายปากแข็งครับไง
สั่งให้อาลีกานาราเพื่อนคุณเทพไทยอีกแล้วอาลีกานารานี่เพื่อนแน่นอนครับ
เพื่อนพี่ชายผมอาริกนารา
ซึ่งอ้างว่านะ คือคังคกตู่อ้างว่าอารีกานาราเนี่ยหัวหน้าชุดกาดจับผู้ต้องหาได้2ชุดที่หลอกลวงประชาชนว่าจะได้รับค่าจ้างเมื่อมาชุมนุมคนละ500รถแท็กซี่คนละ 1,500 ต่อวันรถตู้รถกระบะคันละ 3,500 ต่อวันรถเก๋งคันละ 2,000 บาทต่อวันและรถ6ล้อขึ้นไปคันละ 5,000 บาทต่อวัน โดยนายประกายทองงามและนางสาวนนทพรชนะชัยกับพวกรวม34คนได้แจ้งความไว้ที่สน.ธรรมศาลาแล้ว
ทำไมหลอก อ้างว่าหลอกเหรอ
ครับแล้วก็ยังพูดต่อว่า ขอฝากบอกไปยังแท็กซี่ว่านปช.ไม่มีนโยบายในการจ้างคนมาร่วมชุมนุม <laughs> หัวเราะหน่อย การชุมนุมเป็นการต่อสู้ร่วมเป็นร่วมตายเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องการเมืองที่ทำร้าย ดิสเครดิตกันซึ่งผมได้มอบเรื่องนี้ให้ตำรวจและนายอารีดำเนินการเรื่องดังกล่าวแล้วเพราะเป็นการล่อลวงและทั้งหมดถูกนำตัวเข้าสน.ธรรมศาลาผมยืนยันว่าการชุมนุมนปช.ไม่มีการจ่ายค่าจ้างไปรายหัวกับใครผมกล้าท้าให้ไปสอบถามประชาชนว่าได้ค่าหัวหรือไม่ในโลกความเป็นจริงไม่มีใครจ้างใครมาตายได้นายจตุพรกล่าว
ก็ไม่ได้จ้างมาตายก็มาจ้างมาชุมนุม
คือเขาหลอกให้มาตาย ไม่ใช่จ้างให้มาตาย
จ้างมาใครมันจะตายจ้างเท่าไหร่ก็ไม่ตายไม่กล้าหรอก
จ้างให้มาตายไม่มีแต่หลอกให้มาตายเห็นแล้วครับ และยังโกหกนั่นก็ชาวบ้านเขาบอกแล้วว่าเขา
คือไอตอนจ้างเขามาเนี่ยบอกว่ามา1,000 บาทอยู่วันเดียวแต่ถึงเวลาจริงๆเขาได้500แล้วอยู่2วัน
ครับ
แล้วก็โดนชุดดำของพวกตัวเองเนี่ยรุมทำร้ายจนเสียชีวิตด้วยจึงเป็นเหตุว่าครั้งนี้ถึงต้องจ่ายเยอะหน่อย
ครับ
เพราะว่าใครใช่คุณจตุพรพูดถูกว่าไม่มีใครยอมให้จ้างมาตายหรอกครับครั้งนี้เขาเลยเก็บเงินคุณมากกว่าเดิมเพื่อเพิ่มความเสี่ยง
ก็เลยมีคนทำเพจนี้ขึ้นมาครับ
ครับ
จตุพรพรหมพันธ์ครับพังโคกตู่เสื้อแดงมาชุมนุมด้วยใจ ใครรับเงินมาขอให้ออกไป
ครับ
ปรากฏว่างั้นกูลาเลยละกันทั้งหมดเลยครับแกนนำเสื้อแดง
เยอะแยะเลยแต่ว่าเอารูปมาไม่หมดเป็นเพียบเลยทั้งเวทีเลยมันได้อย่างนั้นนะที่พวกรับเงินน่ะ เต็มไปหมดอ่ะ
แล้วก็นี่การ์ตูนโดยหวยตูนครับ แดงเทียมมาขอตังค์ ม็อบสระแก้วไปแจ้งความว่าโดนแกนนำแดงเบี้ยวค่าชุมนุมวันละ1,000 บาทต่อหัว คังคกตู่บอกนั่นมันแดงเทียม
ครับ
ดิสเครดิตเสื้อแดงแดงแท้มาด้วยใจ แย่จริงๆมาแอบอ้างแบบนี้ท่านประธานจะจัดการพวกมันไหมแน่นอนผมจัดการไปแล้วจัดการยังไงจ่ายมันไปหัวละ500แล้วก็เหมารถคันละ10,000ส่งพวกมันกลับบ้านไปก่อน แดงแท้มาด้วยใจแดงเทียมได้ตังค์แหมใจบุญกระทั่งแดงเทียม
หวยตู้นเหรอ
หวยตูนครับ
คือที่บอกว่าพี่น้องหรือว่าพี่น้องประชาชนคนไทยที่ยังอุดมการณ์ใกล้เคียงกับจตุพรหรือยังโดนจตุพรหลอกลวงอยู่เนี่ย
ครับ
การที่เดินทางมาชุมนุมเนี่ยพวกผมยืนยันนะ ว่ามีการจ้างมาจริงเพราะมันมีหลักฐานมีการแจ้งความมีการดำเนินการเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่อง แต่ประการสำคัญก็คือผมก็เชื่อว่าบางคนนะมาโดยไม่มีค่าจ้าง
ครับ
แต่ท่านรู้ไหมว่าหัวของท่านเนี่ยถูกนับไปแล้ว แล้วก็มีการไปเบิกค่าใช้จ่ายโดยนับหัวของท่านที่ไม่ได้เอาตังค์
ฮะ
พวกมาด้วยใจสมมติมาสัก100 คนมาจากหมู่บ้านแถวอีสานมาคนมา100แกนำนับเลยว่านี่100 คน
อันนี้เรียกเก็บเงินตามน้ำ
100 คนมันก็คูณ 2,000 ก็ได้แล้ว
ครับ
200,000 นะครับท่านก็มาด้วยใจแต่พวกนั้นเก็บไปด้วยเงินสบายๆเป็นสาเหตุไงว่ามันจัดชุมนุมกี่ทีก็ได้
ครับ
มันสบายแล้วมันไม่ต้องเดินเหมือนลุงกำนันเนี่ย
ครับ
ลุงกำนันเดิน วันละ3 โล8 โล 10 โลเพราะตังค์ไม่มีเพราะไม่ได้จ้างใครมา
ครับ
ไม่มีใครอุดหนุนแต่พวกนี้มีสปอนเซอร์
ครับ ฮะ
แล้วก็หักหัวคิวกันสบายใจ
ครับคือเขาเหมาจ่ายมาแล้วล่ะคุณแสดงเขาเหมามาแล้วคุณก็อยู่ในรายเหมานั่นแหละ เพราะคุณจะเห็นว่าเวทีของนปชกับเวทีของกปสนี่ต่างกันชัดเลยแหละ เวทีของกปสเนี่ยคุณจะเห็นหลังจากลุงกำนันพูดนะมีการเดินพาเหรดขึ้นไปมอบเงินบริจาคให้เลย ของเขานี่นะพอหลังจากณัฐวุฒิพูดต่างคนต่างไปทุกคนไปหมดเวลาแล้วให้เวลามาถึงขนาดนี้4 ทุ่ม 5 ทุ่มณัฐวุฒิเสร็จไปเมื่อก่อนเนี่ยณัฐวุฒิจะขึ้นประมาณ3 ทุ่มพอ3 ทุ่มคนจะหลงเหลงตอนนี้ดึงณัฐวุฒิเพราะตกลงกันว่าถ้าณัฐวุฒิพูดเสร็จถึงจะไปกันได้ก็ดึงเป็น5 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มไปแล้ว แล้วเวลาเดินคุณดูอ่ะกปปสเวลาเดินลุงกำนันสุเทพเดินปั๊บเนี่ยคนบริจาคแจกกันหูไม่มีใครจ่ายตังค์ได้ แบบนี้เลยอ่ะเอานะแล้วของมันเนี่ยเดินสัก เดินสักหน่อยไหมผมเดินสักย่างไหม
เดิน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 
เดินไหนเข้าห้องน้ำเหรอเดินไปไหนอ่ะ
เดินเข้าน้ำ
อ้าวโต นั่งดูอยู่ข้างหลังเวทีอ่ะออกแดดได้มั้งดิ
แต่ว่าต้องเข้าใจนะว่าเวทีของพี่น้องเสื้อแดงเนี่ยครับ เป็นเวทีจำอวดจริงๆนะครับเป็นเวทีที่หลอกลวงพี่น้องเสื้อแดงจริงๆนะครับอย่างเช่นรับเงินมาก็ไปบอกว่า
ครับ
ไม่มีรับเงินโดนหลอกนะครับหมอเหวงขึ้นเวทีก็โกหก
ครับ
โกหกโกหกโกหกอย่างเดียว
ครับ
นะครับ น้องโอเดียครับ
ฮะ
รู้จักไหมโอเดีย
ก็ น้องโอเดียก็ลูกเสแดงใช่ไหม
เดียขัตติยาครับ
ขัตติยาสวัสดิผล
ขึ้นเวทีครับทำเป็นร่ำไห้
แกเจ้าน้ำตานะคนนี้เห็นร้องบ่อย
คือเมื่อวานนี้ครับแกนนำนปช.ได้จัดพิธีรำลึกถึง พลตรีขัตติยะสวัสดิผลหรือเสแดง
ครับ
แกนนำคนเสื้อแดงที่ถูกลอบยิงเสียชีวิตเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม 2553 บริเวณสถานีรถไฟฟ้าศาลาแดง นางสาวขัตติยาสวัสดิผลหรือน้องโอเดียครับ บุตรสาวของพลตรีขัตติยะขึ้นเวทีกล่าวขอบคุณด้วยน้ำตานองหน้า ว่า ขอบคุณคนเสื้อแดง ที่ยังให้ความสำคัญกับพ่อของตนเองอยู่ และคนที่ออกมากันในวันนี้สะท้อนให้เห็นว่าเป็นการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พ่อตนยังทำไม่สำเร็จ อยากให้คนที่ยัง อยู่ยึดแนวทางของพ่อตนเป็นหลักเพื่อประชาธิปไตยต่อไปจนกว่าจะได้ประชาธิปไตยเต็มใบและอยากให้คนเสื้อแดงมีกำลังใจสู้ต่อไป
นี่ที่เดินแนวทางเสื้อแดงอ่ะเดินแนวทางเสแดงอ่ะผมเห็นณัฐวุฒิปฏิเสธเมื่อคืนน่ะว่าแม้ว่าเสแดงกับเขาอาจจะแตกต่างกันเขาบอกอุดมการณ์แตกต่างวิธีการแตกต่างกันแต่ว่าเสแดงก็มาตาย
ครับ
กับคนเนี่ยอยู่ในม็อบของคนเสื้อแดงอะไรเงี้ย
แต่ว่า ภาพขึ้นเวทีเนี่ยร้องไห้ครับ แต่เบื้องหลังการถ่ายทำ
ร้องไห้
ลองดูครับเพจนี้ขึ้นโชว์เลยครับ น้องโอเดียขึ้นเวทีร้องไห้พ่อตาย พอลงเวที ดีใจยิ้มร่า พวกพรรคนี้ชอบเป็นไบโพล่าขอ3คำเป็นกำลังใจให้น้องโอเดียครับทางซ้ายนี่ขึ้นเวทีร้องไห้เสียใจพอลงจากเวทีปั๊บ ดีใจครับกับเก่งการุณกับเมีย
ไปปลอมไม่ปลอมด้วยปลอมด้วยอยู่ข้างหลัง
ปลอมไม่ปลอม
แล้วก็ไอ้ไบโพล่านี่มันคืออะไรเนี่ยเพราะว่าคนบ้านผมนึกว่าน้ำมันพืชโพล่า
ไบโพล่านี่ก็หมายถึ
คือสองอารมณ์เหรอ
งพวกที่มีอารมณ์แปรปรวนมีสองบุคลิก
สองบุคลิก
สองบุคลิกเช้าเป็นอย่างเย็นเป็นอย่างแต่ไม่เหมือนคุณศิริโชคนะ
ทำไมจะเป็นอมตะด้วยไง
คุณศิริโชคไม่ใช่ไบโพล่า เป็นอีกใบหนึ่ง
อ๋อคนใบอ่ะ
นั่นอีกใบหนึ่ง
ไบเซ็กชวลนะไม่ใช่
<laughs> ไม่ได้พูดเลย
ผม คือผมนี่มันชัดเจน
เขานั่นแล้วเขาเรียกสองซิมสมัยนี้เขาเรียกแบบสองซิม
ผมซิมเดียว
วัน AIS อะไรคุณหรือดีแท็ก
ของคุณเทพไทยเนี่ยยอมรับเลยครับ
ทำไมครับ
ใบซิมนะครับใบซิมแล้วก็ ซิมละหลายเบอร์
ไอ้มีเราก็บอกว่าแต่ว่าในพรรคเพื่อไทยจะมีแบบนี้อยู่หลายคนนะ
อะไรแบบนี้คือแบบไหน
แบบไปก็ไบโพล่าเขาเนี่ย
ไม่ใช่ไบเซ็กชวลนะ
ไม่ใช่ช่วยไปช่วยผมไม่รู้ไม่ได้ไปทดลองกับเขาแต่ว่าไบโพล่าผมตั้งแต่คุณยิ่งลักษณ์คุณเห็นไหมมาแต่แรงกาวก็นั่งร้องให้พอรับหลังปั๊บเดินไปยิ้มหัวเราะ ทุกคนแบบนี้เหมือนการแสดงละครน่ะ
แล้วทำไมเป็นแบบนี้ ก็เหมือนหลอกประชาชนเลยนะ
เหมือนหลอกเลย แล้วน้องเดียก็เหมือนกันน่ะนี่มาร้องไห้ทำไมอ่ะวันก่อนนั้นยกมือให้พรบนิรโทษกรรมให้คนฆ่าพ่ออ่ะ พอตัวเองได้เป็นสส ก็ยอมยกให้ก็อ้างว่าอยู่ในพรรคก็จำเป็นแม้ติพรรคแต่พ่อตัวเองตายอ่ะ
อ่า
พ่อตัวเองตายด้วยฆาตกรคุณบอกฆาตกรฆ่าพ่อตัวเองตาย
อืม
แล้วมีทักษิณออกพรบนิรโทษกรรมเพื่อจะล้างผิดให้คนฆ่าพ่อตัวเองมายกมือให้เฉยอย่างนี้เหรอเขาเรียกลูกกตัญญู
คืออันนี้เราต้องย้ำอีกครั้งไงว่าปัญหาประเทศที่วันนี้ มันยังมีวิกฤตที่เขายังไม่ยอมกลับไปเลือกตั้งก็เพราะว่าไอ้ตอนที่เขายอมเลือกตั้งกันแล้วเนี่ย
ครับ
ก่อนปี54ปี53พวกคุณ ทำการเผาบ้านเผาเมืองฆ่าคนเสื้อแดงมีชายชุดดำและพยายามโยนความผิดให้คุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพ เอาล่ะไม่เป็นไรเลือกตั้งปี54พวกเราก็เลือกตั้งแพ้ก็แพ้แต่แทนที่คุณจะเอาเวลาที่คุณชนะเลือกตั้งไปทำงานให้เกิดเปิดประโยชน์กับประชาชน
ครับ
คุณตั้งหน้าตั้งตา1ล้างผิดให้กับคนฆ่า
ครับ
2ล้างผิดให้คนโกง3นั่งตั้งหน้าตั้งตากู้เงินให้ประเทศเป็นหนี้สิน แล้วถามว่าวันนี้ ประชาชนจำนวนมากเขาถึงไม่ยอมไงบอกว่ากลับไปเลือกตั้งในสถานะที่นักการเมืองส่วนหนึ่ง มีแนวคิดแบบนี้เหรอ คือฆ่าคนตายและพยายามโยนผิดให้อภิสิทธิ์สุเทพแต่สุดท้ายคนที่คุณพยายามจะไปโยนผิดให้เขาเนี่ยกลายเป็นคนที่ลุกขึ้นมาต่อสู้เปลี่ยนจากนายสุเทพเทือกสุบรรณมาเป็นกำนันสุเทพเทือกสุบรรณเพื่อไม่ให้พวกคุณนิรโทษกรรมให้กับคนฆ่าคนเสื้อแดง เพราะฉะนั้นคนเสื้อแดงที่นั่งฟังอยู่ลองคิดดูดิครับ แกนนำคนเสื้อแดงที่อยู่บนเวทีเนี่ยเป็นคนที่ยกมือสนับสนุน กฎหมาย ยกโทษล้างผิดให้กับคนฆ่าลูกหลานของท่าน แต่กำนันสุเทพเทือกสุบรรณที่นอนกลางดินกินกลางทรายเดินตากฝนต่อสู้วันนี้เนี่ยเป็นคนที่ต่อสู้เพราะต้องการที่จะหาตัวผู้กระทำผิดจากการทำร้ายคนเสื้อแดงมาลงโทษ เพราะฉะนั้นหยุดโดนหลอก แล้วมาร่วมมือกันเอาประเทศให้มันผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ดีกว่า
ครับ
เรียกร้องความรับผิดชอบจากพรรคเพื่อไทยเรียกร้องความรับผิดชอบจากรัฐบาลชุดนี้ นี่เป็นสิ่งที่ต้องเดินหน้าทำครับและผมก็ไม่เข้าใจอย่างที่คุณเทพไทยพูดว่า ทำไมคนที่เจ็บช้ำจากเหตุการณ์ปี53เนี่ย ถึงกล้าที่จะยกมือ บอกว่าให้มันแล้วกันไปเถอะ ใครฆ่าใครช่างมันยกมือผ่านกฎหมายนิรโทษกรรมในขณะที่พรรคประชาธิปัตย์โดนประณามเพราะต่อต้านกฎหมายฉบับนี้ทุกวิถีทางขว้างเก้าอี้ดึงเก้าอี้โยนแฟ้ม ทำทุกอย่างเพื่อให้คุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพได้มีโอกาสพิสูจน์ตัวเองในกระบวนการยุติธรรมไม่มีการมาล้างผิด เพราะฉะนั้นคนเสื้อแดงต้องคิดนะครับคิดลึกๆคิดดีๆเพราะนี่เป็นประเด็นสำคัญว่าเราจะฝ่าวิกฤตประเทศครั้งนี้ไปได้ไม่ใช่แค่เรื่องการเลือกตั้งอย่างเดียว
ครับ ครับ
แล้วผมสงสัยจริงๆนะว่า ทำไมเขาหลอกพี่น้องเสื้อแดงได้ถึงขนาดนี้จริงๆอะ
เขาหลอกคือเขารู้ว่าคือหลอกได้หลอกเอาไงจับได้เขาเรียกตาดีได้ตาร้ายเสีย
แล้วก็เวทีเนี่ยชอบ
ครับ
หากินกับความตายนะ
ฮะ
หากินจริงๆนะ
ครับ
คือหากินทุกปีอะ พอถึงวันครบรอบก็ต้องเอามาแห่กันบนเวที ให้น้องโอเดียมาร้องบนเวที
ครับ
เพื่อที่จะกระตุ้นให้พี่น้องเสื้อแดงเกิดความฮึกเหิมเพื่อจะหลอกให้พวกนี้มาตายอีก
ครับ
ไม่ใช่แค่นี้นะ
ฮะ
ยังโหนกระแสเจ้าอีก
อ๋อกระแสเจ้าเนี่ยคือด่าพวกเราหน้าดูว่าเราเนี่ยโหนเจ้าโหนเจ้าแต่ตัวเองโอ้โหโหนแบบประเภท
โกหกด้วย
โกหกไม่ใช่โหนแบบของจริงโกหก
ไอ้โหนแบบที่เป็นของจริงก็ยังพอเข้าใจได้นะแต่โหนแบบโกหกเนี่ยผมว่ามันแย่มาก
ครับ
นะครับเมื่อวานนี้เนี่ยเราก็ได้แสดงภาพให้เห็นว่าเขาโหนกระแสเจ้าอย่างไร
ฮะ
อย่างเช่นเอารถ Miracle of Life เนี่ย มาทำเป็นแจกของให้กับคนเสื้อแดงทั้งที่รถนั้นเนี่ย
ครับ
ติดตาสัญลักษณ์ปลอมเพราะว่าผู้อำนวยการ
ครับ แจ้งความไปแล้ว
แจ้งความจับไปแล้วนะครับหรือแม้กระทั่งพยายามที่จะเชียร์ นะครับพระบรมแล้วก็สะกดราชการผิด
ครับ
เราก็แสดงเห็นวันนี้มีอีกครับ
มีเรื่องอะไรครับ
วันนี้มีกรณีครับที่เอาภาพของท่านองค์พานะครับ
พระองค์พา
พระองค์พา
ไปดูกีฬา
ครับ
ข้างๆนะครับ ไปดูกีฬาซึ่งข้างๆเป็นคุณสิริกิตยานะครับ
ฮะ
ทรงเสื้อ Cornell University นะครับ
ครับ
แล้วก็ไปโพสต์ในทำนองว่า กราบทรงพระเจริญเป็นมิ่งขวัญนปช.สืบไปคือทำดูเสมือนว่าท่านเนี่ยพระองค์ท่านเนี่ย
เป็นคนเสื้อแดง
เป็นคนเสื้อแดงใส่เสื้อแดงแต่จริงๆแล้วพระองค์ท่านคงเชียร์เทนนิสอยู่มั้งผมเข้าใจ
<laughs> ดูดิใส่เสื้อแดง มันเป็นกีฬาเนี่ย
ครับ
อันนั้นเป็นกีฬานะเป็นการแข่งกีฬานะครับเป็นการแข่งกีฬาของอะไรไม่รู้ในรายละเอียดอ่ะ
ต้องอยู่ที่สหรัฐนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ไปละลาบล้วงท่านนะครับ
นี่เขียนสิงห์เทนนิสเห็นไหมสิงห์เทนนิส
นะ
นั่นแหละแล้วมันก็มาโหนบอกว่า ผมขี้เกียจจะมาพูดเลยมันน่าเกลียดอ่ะเอาอย่างเงี้ยน่าเกลียด
และอีกรูปครับ ก็มีการ แอบอ้างตัดต่อภาพ
อันนี้ก็จำนานเลยอันนี้ก็จำนานเลยแบบเนี้ย
ซึ่ง อันนี้วิชาของโกกทีวีเป็นหลักคุณเทพไทยตัดต่อไงอธิบายหน่อยครับ
เนี่ย ตอนนี้ก็ตัดต่อก็กรณีที่ กอไม้แดงกอไม้หนึ่งไม่กอไม้แดงกอไม้หนึ่งกอกุนทีไม้หนึ่งกอกุนทีเนี่ยเสียชีวิต แล้วก็เอาภาพเนี่ยภาพนี้เนี่ยภาพจริงภาพที่มาของภาพเนี่ยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเนี่ยพระราชทานพวงมาลาวางหีบศพนายแก้วพรหมดีที่จังหวัดลพบุรีนะครับซึ่งนายแก้วพรหมดีเนี่ยเป็นบิดาของ ข้าราชบริพาร ของพระบร
พระบรม
มก็เลย ให้เขาเรียกว่า วาง
ให้พวงมาลาไป
พวงมาลาพวงมาลาไปก็ไปวางก็ให้ผู้ว่าละพอต่างจังหวัดให้ผู้ว่า
ครับ
พระราชทานพวงมาลา
พระราชทานเขาเรียกพระราชทานพวงมาลาไปก็ให้ผู้ว่าเป็นตัวแทนพระองค์ไปวาง
แล้วเกิดอะไรขึ้น
และตอนนี้มาตัดต่อเอารูปภาพเนี้ย
เอาภาพนี้
แล้วมาพูดว่ามาบอกว่าสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงพระราชทานพวงมาลาวางหน้าศพไม้หนึ่งกอคนทีเวลา 15.00 น.
โอ้
โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายธนาคมจงจีระผู้ว่าราชการลพบุรีเป็นผู้อัญเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาพระราชทานของพระองค์เจ้าของพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชาวางหน้าหีบศพไม้หนึ่งกอคนทีขอทั้งสองพระองค์ทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะสมาชิกกลุ่มนปชวันนี้ Red Today แล้วผมถามหน่อยสิก็ในไม้หนึ่งเนี่ย ไว้ศพอยู่ที่วัดเสมียนนารี
เออ
แล้วถ้าหากว่าตัวแทนพระองค์แล้วทำไมต้องเอาผู้ว่าทำไมต้องผู้ว่าลพบุรีมาวาง
เออ
มาวางแทนพระองค์
คือภาพนี้ไม่ได้ภาพตัดต่อนะครับเป็นภาพจริงทั้งสองภาพแต่ว่าเอาภาพจริงไปอ้างไปเหตุการณ์อื่น
ภาพจริง มาบรรยาย
คือ
แล้วนรกกินหัวไหมแบบนี้ขี้กลากกินหัวไหมอย่างเงี้ย
ผมแปลกใจเท่านั้นเองว่าตำรวจทำอะไรอยู่ อันนี้เข้าข่ายประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ชัดเจนนะครับ
แอบอ้างงี้นะ
แล้วเป็นการแอบอ้าง ที่สำคัญคือเป็นการดึงสถาบันเบื้องสูงเนี่ย
ครับ
เข้ามายุ่งเกี่ยวทางการเมืองแล้วรู้เลยว่าวัตถุประสงค์ต้องการที่จะ บิดเบือนข้อเท็จจริงโกหกประชาชนว่าสถาบัน เบื้องสูงเนี่ยลงมา
ไม่เป็นกลางทางการเมือง
ไม่เป็นกลางแล้วก็มาเลือกข้างหรือมาเกี่ยวข้องกับการเมืองซึ่งอันนี้เข้าข่ายผิดกฎหมายประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 แน่นอนตำรวจไม่ทำอะไรอีกแล้วเพราะฉะนั้นกอรมน
ครับ
หรือว่าท่านผู้บัญชาการกองทัพบกครับ เว็บไซต์เหล่านี้มีเยอะฮะ
ฮะ
แล้วก็ Facebook เหล่านี้ก็มีเยอะ
ครับ
แล้วเอาจริงๆตรวจสอบได้ครับว่าใครเป็นใครถ้าไม่รู้มาถามคุณศิริโชคได้ครับว่าแต่ละเว็บแต่ละ Facebook เป็นใคร
ครับ
นะครับจะได้จัดการกันให้จบๆครับเรื่องอย่างนี้ไม่อย่างนั้นเนี่ยปัญหาของประเทศไม่จบ
ครับ
เอาแค่เรื่องจริงมาพูดกันเนี่ยก็ยังเถียงกัน สู้กันไม่รู้จบแต่นี่ปล่อยให้คนโกหกบิดเบือนแล้วสถานการณ์จะรุนแรงขัดแย้งบานปลายไปเรื่อยต้องเร่งจัดการเจ้าหน้าที่รัฐที่ยังเป็น มีสำนึกของความเป็นคนไทยอยู่นะครับ
แต่ว่าทั้งหมดเนี่ย เหตุวุ่นวายที่เกิดขึ้นนะครับถามว่ายิ่งลักษณ์ทำอะไร
นักทำบุญเนี่ย
นี่แล้วแกก็ปกติของแกอยู่แล้วแกไปเดินห้างก็ปกติ
ไม่ครับสะเดาะเคราะห์ครับ
อ๋อเมื่อวานเดินห้างวันนี้สะเดาะเคราะห์พรุ่งนี้ก็เดินห้างมาเดินสะเดาะเคราะห์วันเว้นวันไปเลย
สะเดาะเคราะห์ครับ คือนี่เป็นเหตุการณ์แบบ ครอบครัวนี้ชอบทำจริงๆเลยนะ
แก
สะเดาะเคราะห์เนี่ย
เชื่อในไสยศาสตร์
แหม
เชื่อในไสยศาสตร์มากเลย
ถ้าสะเดาะบ่อยๆแล้วรวยเป็นแสนล้านผมก็สะเดาะเหมือนกันนะคุณ
ดีนะไอ้ไม้ค้ำยันไม่หล่นลงมาทับหัวนั่นน่ะ
ชุดขาวนั่นใครชุดขาวใส่กางเกงน้ำเงิน
ผู้ว่า
เห็น ผู้หญิงเนี่ย
เอาผู้หญิงอะผู้หญิงไม่รู้จักแต่ข้างหลังผู้ว่า
เห็นเดินตามตลอดเลย
อ๋อก็ละ ก็อาจจะ พักพวกแกมั้ง
ธรรมดานี่เขานั่งแบบ ระนาบเดียวกับพระเลย
มันแกแล้วแต่ว่าแสดงก็คงสนิทกับคุณยิ่งลักษณ์มันนั่งคู่คุณยิ่งลักษณ์กับเก้าอี้เท่ากันเลยผู้ว่ายังนั่งข้างหลังอยู่เลยแสดงก็ไม่ธรรมดานะใครก็ไม่รู้จักเลยเดี๋ยวเปิดทีแกยิ่งลักษณ์แกโทรมาบอกว่าเป็นใคร
ที่ผมไม่ค่อยถนัดพิธีสงฆ์เนี่ยเท่าไหร่นะครับ อย่างพิธีสงฆ์นี่พระนั่งระนาบเดียวกับ
ได้ก็ไม่
ก็ได้ไม่มี
ได้ไหม
ถึงขนาดนั้นก็ไม่ได้ระนาบเดียวกันหรอกนี่ก็ตามมานิดนึงไม่ขนาดนั้น
ปัญหาไม่ถึงขนาดนั้นไม่เคร่ง อ่ะไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่า
คุณก็อย่าไป
ไม่ผมสงสัย
จับผิดแกจับผิดอยู่เรื่อยเลยแม่คุณยิ่งลักษณ์จะเคืองเอาอีก
ผมตั้งข้อสังเกตสงสัยเฉย
อ๋อเหรอ คุณยิ่งลักษณ์อย่าไปเคืองนะใครนั่งข้างคุณยิ่งลักษณ์
ไม่ขาแก ขาแกยังไม่หายเจ็บด้วยนั่งพับเพียบไม่ได้
ขาไม้เจ็บอีก
ยังไม่หายจริงมันผมเห็นภาพเดินอยู่ก็เดินกระเพกกระเพก
แล้ววันก่อนเห็นเดินปลอเลย
แล้วนี่นั่งพับเพียบเลย
ก็มันแป๊บหนึ่งได้ไง
แป๊บเดียวได้ใช่ไหมนานๆไม่ได้
แป๊บเดียวได้
เพราะฉะนั้นแกจะยกขาตลอดครับเวลาทำอะไรแกจะยกขาขึ้นสองขาตลอด
คือผมไม่เข้าไปร่วมกับวิธีการแบบนี้ของคุณเทพไทย
ยกขา ยกขาตลอดแต่ว่าคือผมแปลกใจว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเดี๋ยวเอาออกเดี๋ยวใส่เฝือกเดี๋ยวอะไรเนี่ยแต่ว่ากรณีคุณอภิสิทธิ์เมื่อคืนคุณณัฐวุฒิเอาคุณอภิสิทธิ์ไปพูดบนเวทีว่าคุณอภิสิทธิ์เนี่ย
ว่า
เอาไอ้ที่สะพายแขนเนี่ยออกบ้างอะไรบ้างผมบอกให้จริงๆนะคุณอภิสิทธิ์ออกในครั้งเดียวก็คือตอนที่ถ่าย YouTube
อ่า
เสนอทางออกประเทศไทยนี่ออกจริงเพราะกลัวว่าจะไม่เรียบร้อยไม่สุภาพก็เพราะว่าไม่ได้ทำอะไรก็วางมือแล้วก็พูดกันเองแต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยคุณอภิสิทธิ์ก็ใส่อยู่ตลอด
อืม กระดูกเคลื่อนกระดูกเคลื่อนไปแล้วครับ
ไม่ได้สร้างภาพ กระโดดเครื่องก็หมอสั่งไงว่าห้าม
เรียบร้อยแล้วครับเพราะว่า
ห้ามดึงห้าม ทำกายภาพบำบัด
แต่ว่า ช่วงนี้คงจะไม่เคลื่อนแล้วครับเพราะว่าช่วงก่อนนี่ต้องยอมรับว่ารุ่นฟุตบอลกระดูกเคลื่อน
เหรอ
พอนิวคาสเซิลเล่นแต่ละทีแบบต้องเกรงไงเกรงพอเกรงปั๊บเนี่ยตรงนี้จะเคลื่อน
ไม่ต้องรุ้นแล้วอ่ะ ผมเห็นเวลาคืนเกรงหุ่นเคลื่อนเวลาคุณเกรงอ่ะผมเห็นคุณเกรงบ่อย <laughs> ฮะคุณศิริโชคเอาพอแล้วไปยาวโดดเวลาไป4 นาทีแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วเวลา
อ๋อหมดแล้วหมดแล้วเฉลยเพลงครับคนดีไม่มีวันตายครับ
คนดีไม่มีวันตาย
คนดีวันไม่มีวันตายครับ Good people never dead day หรือ day this
เด เด
Good people
อย่างนี้เขาเรียกว่า
คุณผมเข้าใจว่าคนร้องคือคุณบีธนาคำใช่ไหม
never day this
ใช่ไหมเขาต่อเข้ามา
ไม่แน่ใจ
เหรอ
น่าใช่น่าใช่เพราะเสียงเหมือน
ผมไม่รู้แต่ว่ารู้ว่าไม่ใช่ผมอ่ะ
แต่ว่ารู้เพียงแต่ว่าคุณเทพไทยทำให้ภาษาอังกฤษวิบัติไปแล้วครับ
บีชนาคำ
ทำไมอ่ะมันคงเข้าใจเยอะแยะนี่ที่ตอบถูกเพราะภาษาอังกฤษผมทั้งนั้นแหละไม่ภาษาอังกฤษผมตอบไม่ถูกหรอกเปลี่ยนยาก
แล้วก็จะมา
Good people never day this คนดีไม่มีวันตายขอบคุณครับลาไปก่อน
สวัสดีครับ
ครับ